กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม MRPLUEM นะครับเซิร์ฟสวรรค์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอาชีพพลส่งนะครับ ตอนนี้ก็ โกงมากๆนะครับ จี เอ็ม เขาปรับมา กายวนตลอดเวลานะครับ เป็นที่ฮิตของเซิร์ฟเวอร์หลายๆเซิร์ฟนะครับ แต่เกรียนสุดก็น่าจะไอน้ำครับ เพราะว่า เขาไม่มีสลาย buff นะครับ แบบว่า skill กระซิบอย่างนี้ skill จิตไม่มีครับทีสามก็ไม่มีก็เลย เกรียน ก็ วิธีการทำง่ายมากครับ แค่คุณวางเสาอาคมใช่ไหม ปล่อยไว้สักสี่วิแล้วคุณค่อยกดก็ได้ครับ เนี่ยนับ ปึ๊บ แล้วคุณเหมือนอมตะประมาณสิบเก้าวิ อมตะเห็นปะครับ ซ้าย ไอเนี่ย ขวาล่างเนี่ย อันนี้ยังไม่เสร็จเลยนะ เสามาอีกแล้ว ดู ดู เรื่อยๆเลยครับ โอ้โห เกม เหี้ยของจริง ใครไปเล่นด้วยครับอย่างนี้ เนี่ย แล้วคุณสามารถแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ สมมุติผมมีสี่เสาใช่ไหมตอนเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือผมวางทุกเสาเลย ไว้ที่ตัวเองก็ได้อะ ฟืบ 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 แล้วคุณกดกิน ฟึบ เห็นไหมครับ อยู่ในตัวคุณหมด แต่ที่น่าอยู่ได้สาม สามอย่างวะเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ เพราะผมกินปกติมันก็ต้องมีสี่ป่ะ อาจจะมีสาม อาจจะได้แค่สามเสาครับ ดูเห็นป่ะ เนี่ย โคตรนาน แล้วคือแบบ สมมติคุณเล่นจริงๆอ่ะ คือถ้าเขาไม่มีสลายคุณนี่ คุณเนี่ยก็อมตะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวผมเอาตัว เอ ดับเบิลยู ผมมากัน ผมลง skill รัวๆนะครับ คือถ้าเล่นจริงๆ คือคุณมียาครอบอะ เดี๋ยวผมไม่ได้พกมาว่ะ อ่า อันหนึ่งก็ได้ กินไปใช่ไหม คือสมมติวิเหลืออาชีพอะไรตันก็ไม่ติดนะ เพราะว่าคุณกินยาครอบ อ่ะ คุณกินไปปั๊บ เนี่ยเหมือนคุณเป็นอมตะ ผมลง skill รัวๆนะ ดูแล้วคุณมาดูตัวเอง คือจะหมดปั๊บคุณก็ ก็แค่วางเสาอะ เนี่ยจะหมดปั๊บวางเสากิน โอ้โห สิบเก้าวิ อันนี้รีแค่ประมาณกี่วิเอง สิบห้าวิ ไม่ถึงด้วย สี่วิ เห็นปะ สิบห้าวิ คุณกินไปนี่ คือคุณรอ รออีกสักสองวิเพื่อความชัวร์นะครับ มันจะวนได้เรื่อยๆเลย คือแบบสามารถ cover เพื่อนได้ด้วย มันจะกลายเพื่อน มันจะอมตะเพื่อนด้วยนะครับ รอบๆวงของเรา โกงมากครับ เป็นอาชีพ support ตอนนี้ ถ้า จี เอ็ม ไม่ปรับก่อนนะครับ เนี่ย คุณวางไปแล้วคุณก็กิน คุณมีอมตะแบบ วิทำอะไรได้อะผมไม่ เพราะว่ายาข้อหมดผมไม่นี่ก็ได้ เนี่ยดูคุณดู คุณดูความโกง อุ้ย ผมสลับจอ <laughs> เอาเป็นว่า อาชีพ คนส่งก็ บู๊ได้ด้วยนะครับ เอาผมพูดจริงๆ คือ คุณวางเสาลงทันกับ คือพลังเวทแล้วก็กายเนี่ย อ่ะคุณกินไปใช่ไหม มันโดนสอง damage เบิ้ลนะครับดู บึบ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  เห็นปะอันนี้ผมไม่มีของอะนะ โห อาชีพ คือคุณก็ยังสามารถวางเสาเพิ่มได้อีกนะครับ วางไปเรื่อยๆเลย โอ้ยวาวุ่นเลยอาชีพคนทรง ตีบอสก็ได้นะครับ ตอนนี้ ถ้าอาชีพนี้ไปตีสบายเลย อมตะวน เออ ใครเล่นด้วย นอกจากสื่อนะครับ โอเคครับผมก็ลองปรับไปเล่นเทคนิคกันนะครับผม สองพันยี่สิบสี่ ขอบคุณมากครับ